ต้องไปนอนเขาบอก
ฮะ
เขาบอกว่ายังไม่ต้องไปนอนหรอกช่วยเขาทำก่อน
วันไหนนี่พูดวันไหน
เมื่อวาน
ใครเป็นคนพูด
หนูกับแม่
เวอร์ไม่ใช่ ทบไปเลยร้อยสองร้อย
อ้าไม่จุกเลยอ่ะ
ชุดแรกร้อยหนึ่ง เร็ว
นะหนูตายแน่เลย
เอายัง
สองร้อย
ชุดแรกร้อยหนึ่งก่อน
หนูได้ชุดละห้าสิบนะ
ฮะ
หนูได้ชุดละห้าสิบ
ร้อยหนึ่งไปเลย
เล่นทุกวันเลยนะอย่างเงี้ย
ถ้าห้าถ้าห้าสิบต้องทำแบบปูมาดบอกอะ่ะ
นั่นแหละครับ
ไหนขึ้นสุดลงสุดพี่ดูสิ
นั่นแหละครับ
ซ้ายขวา
อ่ะมันคือปัญหา
ทำทำได้ไหมไหนทำสิ
ติดกางเกง
เออ สุดด้วย
อึ๊บ
อ่า อ่า สองครั้ง โยกสองครั้ง
ครับ
ขึ้นมาก่อน สองครั้ง
เนี่ยเหรอ
เออ นั่นแหละ แต่ต้องลงสุดๆนะ เออ เหมือนทำไม่เป็นเลยอะ
เท่าไหร่แล้วครับ
เท่าไหร่นับด้วยสิ เอาพี่ไม่ได้นับเนี่ย
หนูนับได้แค่สามแล้วก็หายไปเลย
เอาสามสี่อ่ะสี่
อึ๊บอึ๊บใช่ไหมครับ
อ่าใช่
หก
เท่าไหร่แล้ว
เจ็ดครับ
ฮะ
เจ็ดครับแปด
เจ็ด
เก้าสิบเป็นสองหมดแรงแล้ว
ทำไปเรื่อย
สามสี่ห้า
ๆ ทำแรงๆสิ
หกเจ็ด
อ่า
เก้ายี่สิบ
ไม่เห็นบิดมาฝั่งนี้เลย ไม่เห็นบิดเลย
หมดแรงแล้ว
หมดแรงได้ไง เมื่อวานก็ไม่ได้ทำ ไป สองร้อยห้าสิบนะเนี่ย เท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเอ็ดครับ
ฮะ
ยี่สิบเอ็ดครับสองยี่สิบสองสาม
เออ
สี่ห้าหกห้า
ทำไป ทำไปเรื่อยๆ
เจ็ดแปดเก้าทำไปเริ่มงงแล้ว
ตั้งใจเล่นหน่อยไม่ต้องมองพี่
สิบ สามเอ็ดง่ายๆเลยหนู
เออ
สามสองสามสามสามสี่หกปึ๊บปึ๊บสามหกเจ็ด